สามเคล็ดลับขาวใสอย่างไวเห็นผลใน เจ็ด วันค่ะสำหรับใครนะคะที่มีโปรแกรมว่าช่วงปลายปีนี้ต้องไปออกงาน เดี๋ยวจะไปงานแต่งบ้างหรือว่าจะต้องออกงานของบริษัทนะคะ ผิวขาวๆใสๆเนียนๆเนี่ยเราก็อยากได้แต่ว่ามันต้องเร่งรัดขนาด เจ็ด วันเนี่ยจะทำได้จริงหรือวันนี้เรามีเคล็ดลับมาให้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เกดจะให้ความสำคัญกับเรื่องของภายในก็คือหนึ่งเลยดื่มน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยดีท็อกของเสียออกไปแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวใครที่มีผิวหมองคล้ำไม่รู้จะทำยังไงละอย่างเร็วอย่างด่วนเลยก็คือดื่มน้ำให้ได้มากๆวันละ สองถึงสาม ลิตรหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันก็จะเห็นผลค่ะแต่วิธีการไม่ได้ดื่มพรวดๆไปแบบเยอะๆนะคะเพราะมันจะทำให้ปวดปัสสาวะทั้งวันบางทีปวดปุ๊บออกปั๊บไม่ได้กักเก็บน้ำไม่ได้ได้ความชุ่มชื้นเลยแต่วิธีการคือเกดจะเน้นช่วงเช้าท้องว่างๆตื่นขึ้นมาปุ๊บช่วงนั้นละค่ะสี่แก้วเลยน้ำอุ่นนะคะและช่วงระหว่างวันระหว่างที่ท้องว่างก็เช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยค่ะตามไปเรื่อยๆให้ได้ สองถึงสาม ลิตรในวันแต่ละวันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นได้อย่างรวดเร็วด้วยแล้วก็ยังทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งขึ้นด้วยข้อที่สองนะคะ ให้เราดูแลผิวอย่าแห้งแล้วก็อัดไปเลยเรื่องของครีมบำรุงถ้าเราจะต้องไปออกงานอ่ะเผยทั้งผิวหน้าผิวกายด้วยผิวแห้งไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าทาครีมมันไม่ติดทาแป้งก็ไม่ติดหน้าด้วยทีนี้เนี่ยวิธีการก็คืออย่างอากาศช่วงนี้ฤดูที่มันเปลี่ยนแปลงผิวเราจะแห้งง่ายๆก็คือพยายามอย่าไปอาบน้ำที่อุณหภูมิสูงมากๆหรือไปล้างหน้าอุณหภูมิสูงมากแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เป็นคนขี้หนาวอาบน้ำอุ่นแล้วก็ต้องพยายามปิดรูขุมขนด้วยน้ำเย็นออกมาปุ๊บรีบทาโลชั่นรีบทาเซรั่มที่ใบหน้าโดยด่วนนะคะต้องบอกว่าอย่างผิวหน้าเนี่ยเกดเองก็จะไม่ทิ้งยาวอย่างหลังล้างหน้าพยายามทาปุ๊บเลยปุ๊บปั๊บเลยภายในสามนาทีเรียกว่าสามนาทีทองเพราะว่าสามนาทีตรงนี้เนี่ยรูขุมขนเรายังเปิดรับเรื่องของบำรุงได้อย่างเต็มที่ถ้าเราทิ้งไปทิ้งยาวๆนะคะผิวเราจะปิดแล้วการทาครีมบำรุงจะเข้าได้ไม่ค่อยถึงไม่ค่อยดี ดังนั้นเนี่ยวางไว้เลยในห้องน้ำพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บไม่เกินสามนาทีลงเลยโบกไปเลยจ้าเซรั่มเกดก็จะทาเลยนะคะยิ่งยิ่งช่วงก่อนนอนเน้นเลยนะก่อนนอนต้องทาให้หนาทาให้เยอะเพราะว่าผิวเราระหว่างที่นอนเนี่ยมีโอกาสแห้งได้มากเพราะหลายคนนอนเปิดแอร์นอนอากาศเนี่ยมันจะทำให้แห้งก็ลงเลยเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองก็ทาสามจุดที่มีฝ้ามีกระเลือกที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินแล้วก็ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกเพราะว่าหน้าลอกหน้าแห้งหรือว่ากัดลอกผัดเซลล์เยอะๆเนี่ยไม่ได้เพราะว่าผิวเราจะบางด้วยหน้ามันจะยิ่งคล้ำส่วนตัวของเราก็เช่นกันอาบน้ำเสร็จซับให้หมาดๆแห้งๆปุ๊บรีบลงโลชั่นชโลมหนาๆเลยก่อนเข้านอนแต่ว่าถ้ากลัวเหนอะหนะให้มันแห้งก่อนนะค่อยไปห่มผ้านอน สามค่ะ กันแดดอย่าได้ขาด ไม่ว่าวันที่ออกแดดหรือวันที่อยู่ในร่มอยู่ในบ้าน ก็ต้องทาครีมกันแดด มีเวลาแค่เจ็ดวัน กันแดดจัดไปเลย ต้องบอกว่าจัดเต็ม ก็คืออย่างช่วงเช้าเราดูละ ถ้าเป็นชนิดครีม ทาสองข้อนิ้วชี้นะคะ และเตือนตัวเอง ทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพราะว่าเราเนี่ยยังอยู่กับแสงมือถือ ยังอยู่กับถึงไม่ออกจากบ้านก็โดนแสงมือถือแสงเรื่องของนีออน อ่า อุปกรณ์ ไอ ที โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ มือถือทั้งหลาย หรือว่าไอร้อนหน้าเตา บางคนเวฟ ไมโครเวฟ พวกนี้ก็โดนด้วย กันแดดคือ item จำเป็นที่ป้องกันผิวเราไม่ให้หมองคล้ำ ไม่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ เกดก็อยากแนะนำว่าวิธีการไม่ให้ผิวแห้งก็ต้องเริ่มต้นด้วยชุดดูแลฝ้า หรือการดูแลฝ้าที่ดี เห็นผลปลอดภัย แนะนำเลยตอนนี้เรามีโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ยังอยู่นะคะ ที่ให้กันก็เริ่มจากการบำรุงเลย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ เร่งช่วยยกกระชับผิว ทำให้ผิวเนี่ยลดริ้วรอยได้ รูขุมขนกระชับด้วย หน้านิ่มด้วย เวลาใช้เนี่ยก็จะรู้สึกเลยมันซึมเข้าผิวได้หมด ไม่เหนียวไม่กองข้างนอก และยังช่วยลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ช่วยเติมคอลลาเจนให้กับผิว ตัวนี้ใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดดนะคะ แนะนำ บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้ออร่ามากๆ และเข้าได้ทุกสีผิวค่ะ กับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้โปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ จัดไปเลยแถมฟรีมะรุมแคปซูลเพิ่มวิตามินซีขาว